กานต์เปิดรายได้ต่อเดือนให้ดูเต็มๆหลังโดนหาว่าเป็นซึมเศร้า หลายๆคนที่แห่เป็นห่วงกันอย่างมาก กับการภรรยาเสกโลโซ ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายๆรายได้ถามว่า เธอนั้นเป็นซึมเศร้าหรือไม่ หลังจากต้องผ่านเรื่องราวต่างๆมาอย่างมากมาย โดยล่าสุดกานต์นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน IG วิฟคอน15 ระบุว่า ทำไมเพื่อนเราพรรคพวกเพื่อนฝูง ลูกน้องบริวารชอบหาว่าเป็นซึมเศร้า กานต์ขอย้ำว่ากานต์ไม่ได้เป็นซึมเศร้านะคะ เข้าใจตามนี้ด้วย หาเงินได้ตั้งเป็น10 ล้านต่อเดือน คนซึมเศร้าเขาทำได้หรอคะ อย่าเข้าใจผิดมันอาจจะทำให้บั่นทอนความรู้สึก แต่ก็ขอบคุณทุกคนลูกน้องด้วยนะคะบริวารและเพื่อนๆของกานต์ ที่เป็นห่วงเป็นใย มันเป็นดวงชะตาของกานต์ ดาวมฤตยูเข้าแล้วก็จะออกหลังวันที่ 17 มกราคม 2567 ก็จะปกติค่ะ ไม่ต้องห่วงขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ